สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามารับชมบรรยากาศถนนคนเดินที่เชียงคานนะครับ พาเด็กๆเดินดูของนะครับ ของค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกันนะครับ คนก็เยอะนะครับ เพราะเป็นวันอาทิตย์นะครับ คนเยอะเหมือนกับอยู่นครพนมเนาะที่เราไปเนาะ นี่ ยาวประมาณ1 กิโลครับ เดี๋ยวมารับชมบรรยากาศกันครับผม ว่าเด็กๆได้อะไรบ้างนะครับ ไอ้เรานึกว่าหุ่นยนต์ <laughs> ตกใจหมดเลย น้องทัน เห็นหุ่นยนต์เปล่า <laughs> ฮะ เดี๋ยวพาดูเด็กๆก่อนนะครับ โอ้มีเสียงด้วย
ต้องเดินเอานะซื้อปืนให้เราต้องเดินเอานะ ใช่ไหม
ได้อะไรครับ
อันนี้เราลูกไม่ชอบเหรอ
ไหนดูสิยิงดูสิ โอ้
อันเท่าไหร่คะ
พี่เอาคนละบอกกับน้องเหรอ
พี่จะเดินดูก่อน
น้องจะเอาบอกไหน
เอาอันนี้หรืออันนี้ลูก
เบอร์นี้
ลองดูอันนี้ไหมนี่อันนี้ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มีขาตั้ง ขาตั้งแม่ เอาตัวนี้
ต้องเดินเองนะทีนี้
มันหนักไหมนี่แม่
หนักไหมล่ะน้องจับดู
ไหนเอามาให้ป๊าป๊าดูสิ ไหนลองจับดูดิลองจับดูดิ ขอโทษครับ น้องทันน้องทัน <coughs> ก็ทัน <coughs> กดค้างไว้ สรุป น้องจะเอาบอกไหนอะ น้องทันหันหน้ามาป๊าป๊าดิ น้องจะเอาบอกไหน กำลังเลือกอยู่ครับ <laughs> เจอปืนครับ เจอปืนตัวเล็กชอบมากๆเลย ลองเอ็กท่าดิมาถ่ายรูปให้ ได้แล้วใช่ไหม
เอาไหนครับ เอาอันนี้เหรอครับ
เอานี้ โอเค จ่ายตังค์เลยครับ
เท่ากันครับ
นี่ร้านที่สองครับ นี่ ต่อไปของพี่หรือของน้องนี่
ขอดูอันนั้นหน่อยค่ะอันละเท่าไหร่คะ
อันไหนครับ
นี่ค่ะสีแดง
นี่นะ
ค่ะ
220ครับ มันเป็นเลเซอร์ข้างในแล้วมันสวยครับ ดูก่อนนะครับมีถ่านเราจะใช้ถ่านครับ
220บาท
สามก็บอก
ของพี่หรือของน้อง
จะหยิบดูได้ครับ
ของพี่แอปอ่ะ
อันนี้ของมาใหม่เลยครับนี่ผม
น้องได้แล้วครับเหลือของพี่แอปนะครับทีนี้
นี่เป็นราคาโรงงานราคา
แกดูได้ไหมคะ
ได้ครับได้ อย่างนี้ได้ครับเดี๋ยวผมจะมีถ่านให้ ครับเลเซอร์ครับสวย
นี่พี่แอปก็กำลัง
ซุ่มยิงครับของน้องไมเคิล
ทดสอบปืนนะครับนี่
นี่ผ่านครับ
ของตัวเล็กได้ไปแล้ว ของตัวเล็กได้ไปแล้วเรื่องของพี่นะครับทีนี้
ดูไหมนะแล้วตาใส่ผ่านนี่
มันมีเสียงได้เหมือนกันนะครับ
ไรเฟิล ใครต้อง อ๋อตรงนี้
น้องได้ยัง ของน้องได้ยัง ได้แล้วอู้ยิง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 
คนซุ่มยิง
ฝั่งด้านนี้ก็จะสุดแค่นี้นะครับนี่สุดแค่นี้นะครับ ก็เราก็จะเดิน
ตรงนี้มันจะเป็นอย่าไปไต่ก่อนนะครับเวลานั้นเราจะใส่ครับ
ไปทางนู้นอีกนะครับจะเดินกลับ ไปที่เราจอดรถนะครับ
อันนี้ก็เนี่ยใครจะทำงาน
ของค่อนข้างเยอะนะครับของกินเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับเดี๋ยวมาดู
นี่
พี่แอปลองปืนก่อนนะครับ
ถุงมันจะถุงตั้งหรือก็ค่อยๆ
ลองยิงดูสิลูก ยิงให้ป๊าป๊าดูสิ
ครับ พยายามใส่ถ่านของแกนะครับจะอยู่ได้หลายชั่วโมง ถ่านนี้เขาแถมมาจากโรงงาน
ได้คนละบอกแล้วครับผม
220 ครับ
ต่อไปจะเป็นพ่อกับแม่หาของกินครับนี่หลังจากที่ได้ ปืนเสร็จแล้วนะครับก็มา ซูชิครับ ของโปรดพี่แอปพายนะครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปเราหาของกินกันเนาะ
บอกพี่โอให้พี่โอ
เยอะมากเลยครับร้านค้านะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ ไป ทางนู้นลูกทางนู้น ของกินเยอะมากครับ จากที่เด็กๆได้ของเล่นเรียบร้อย ต่อไปเราก็มารุยของกินไป กินที่พักนะครับ มีแต่แนวเป็นแซ่บครับ ตามมาเบิ่งเลยครับแต่ว่า หลายอีหลี แต่ของกินน่าจะเยอะกว่านครพนมนะครับ นครพนมเรายังไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไป ก่อนจะถึงที่จอดรถเราเดี๋ยวเราไปแซวหุ่นยนต์ตัวทองอีกนะครับ ตามรับชมครับ ไปแล้วครับแม่กับลูก ซูชิคนละกล่องพี่พายดูรถด้วยลูกมอเตอร์ไซค์ด้านหลัง ด้านนี้จะเป็นน้ำส้มนะครับน้ำส้มเป็น มะขามหวานนะครับ โอ้สบายแล้ววันนี้ ได้ ปืนคนละบอกแล้ว น้องพอใจไหม เรากลับมาแล้วครับนี่ กลับมาอีกรอบครับ 1 2 3นี่ขอบคุณครับ อุ้ย ได้ลูกกับ หุ่นยนต์แล้วครับแหม สีทองอลามผมตอนแรกเนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะนึกว่าเป็นหุ่นยนต์นึกว่าเขาเอาหุ่นยนต์มาตั้งไว้ที่หน้าบ้านแต่มันไม่ใช่ครับเป็นคนจริงๆนะครับ โอเคได้ถ่ายรูปกับแกแล้ว สมมติ เดี๋ยวดูลุยหาของกินต่อครับ คนก็มาเลือกซื้อหาของกินก็เยอะนะครับ นี่ เยอะมากๆเลย ของกินนะครับ แม่บ้านก็จัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับนอกจากซูชิ ของเด็กๆนะครับ
กระสุนเนี่ย ของน้องมีไหม มีไหมเนี่ย
ของน้องก็มีกระสุนนะ
ของน้องมีไหม
ฮะ
กระสุนเนี่ย
มีครับ
เยอะไหม
เยอะนี่ไง
ของพี่เยอะไหม
ของพี่ก็เยอะเหมือนกันครับ
แต่ไม่เยอะ เท่าของน้องเหรอ
ใช่ครับ ข้าวจี่ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ10 บาทค่ะข้าวนุ่มนะคะ
เข้มหรือหวานเนี่ย
ไม่เค็มและไม่หวานค่ะลูกเป็น
พอดี
จ้าพอดีค่ะ
เอาสองไม้ครับ
ได้ค่ะ ของเรายังไม่ได้มวนกะทินะคะ ถ้าหวานก็คือหวานจากข้าวนะคะจากมันเป็นข้าวใหม่ปีนี้ค่ะลูกอร่อย จ้า
เท่าไหร่นะ
20 บาทจ้า ไม้ละ10 บาทค่ะรับกี่ไม้คะลูกมาสองไม้ได้ค่ะหาสักครู่นะคะ เหนื่อยเดินแล้วหนู
โอเคได้แล้วข้าวจี่นะครับ
จ้าข้าวจี่ค่ะ
นี่
เดี๋ยวนะ
ข้าวจี่โบราณนะครับ
ข้าวจี่โบราณค่ะมาเชียงคานต้องกินข้าวจี่
นี่ ขอบคุณครับ
ถึงจะถึงเชียงคาน
ครับขอบคุณครับผม เราได้ข้าวจี่แล้วครับ
พูดเลยปะ ผมอยาก
อุ้มด้วยเหรอลูก
มาของมา
เห็นแล้วครับเห็นหมูปิ้งให้เด็กน้อยแล้วครับ อะไร เอาข้าวเหนียวด้วยไหม มีข้าวจี่นะครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าเราได้ไปแล้วนะครับข้าวจี่ของเรา น่าอร่อยจัง น่าอร่อยจัง น้องทำน่าอร่อยมากๆเลย ก็แนะนำนะครับ ถนนคนเดิน จังหวัดในใกล้เคียงก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับสำหรับเชียงคาน ติดริมโขงนะครับริมโขงเนี่ยอยู่ด้านขวามือของผมนะครับด้านนี้ครับ นี่ ก็ วันว่างๆครับพาครอบครัวมาเที่ยวมาเดินเล่นมาซื้อของได้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยว ขอตัวกลับที่พักก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ